ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Luz Gamer ซี เอช ด้วยนะครับผมนะฮะ ไปดูคลิปกันเลย เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูลับนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็เป็น เอ่อ จำลองเฉยๆนะครับบ้านจำลองนะครับผมนะฮะตรงนั้นก็เป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะโอเคนะฮะ ซึ่งมันง่ายยังไงนะครับผมนะเราไปดูวงจรนั้นก่อนเลยนะครับผมนะแค่นี้โอ้โหโคตรง่ายเลยนะครับผมยังใช้ piston อะไร sticky piston สามอันนะครับผมแล้วก็ เอ่อ ไอเนี้ย redstone torch หนึ่งอันนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นก็ redstone อะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับผมนะโอเคนะวิธีการ เปิดนะครับผมนะมันไม่ใช่ประตูลับประตูส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมนะซึ่งใครเห็นนี่ก็กดหมดแล้วเปล่าวะนะฮะถ้าอยากให้เนียนก็ทุบออกแม่งเลยนะฮะโอเคนะฮะเรากดปุ๊บ น่า ก็เปิดได้นะแล้วก็ดูโอ้โหสมบัติเพียบนะถ้าเราจะปิดก็ ปิดเรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งมันสร้างง่ายมากเลยนะครับผมนะโอเคเราจะปิดก็ ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะเรามาดูอุปกรณ์ในการสร้างเลยนะครับผมนะอันดับแรกนะฮะ ให้เราเอา sticky piston redstone torch แล้วก็ redstone เสร็จแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมนะ ผมจะเอาบล็อกนี้นะครับหน้าหลังจากนั้นนะฮะก็เอาเลเวอร์มานะครับผมหน้าอุปกรณ์น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมน่ามีเพียงห้าอันนะฮะโอเคอันดับแรกนะให้เราวาง อย่างนี้เลยตรงจุดไหนก็ได้นะครับผมนะฮะนะฮะหลังจากนั้นก็วางไปนะครับผมนะซึ่ง เราจะวางเป็นมุมกำแพงยังไงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่างนี้ โอเคนะฮะ ห้ามวางอย่างนี้นะวางอย่างนี้มันจะไม่เปิดให้นะครับผมนะ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นก็สร้างเป็นห้องทางเข้าเลยก็ โอเคสร้างห้องทางเข้านะฮะ ผมสร้างสั้นๆกันแล้วกันนะครับผมนะเพื่อเป็น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะเป็นห้องลับนะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะให้เราเอา เอ่ม redstone torch นะวางข้างล่างนะครับแล้วก็เอาบล็อกมาวางตรงนี้เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะก็ทุบตรงต่อจากนี้สองบล็อกนะครับผมนะ โอเคนะก็ต่อ redstone มาเลยต่อมาเลยเสร็จแล้วก็เราจะ ให้มันสวิตช์มันจะอยู่ตรงไหนนะให้มันอยู่สวิตช์อยู่ตรงไหนผมจะเอาเท่านี้พอนะครับผมนะหลังจากนั้นก็เอาบล็อกวางไป เพื่อต่อให้มันสูงขึ้นนะฮะ โอเคนะครับผมนะหลังจากนั้นนะแล้วก็ลองเอาสวิตช์ไป อุ้ย อุ้ย เผลอวางนะครับผมนะแล้วทุบตรงนี้ออกนะครับผมนะเราก็ลองปิดเปิดดูนะฮะ โอเคนะหลังจากนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะซึ่งผมวางผิดนิดนึงนะก็ต้องขออภัยนะต้องวางตรงนี้นะครับผม โอเคนะฮะ วางตรงนี้ แล้วก็ลองปิดเปิดดูนะฮะมันใช้งานปกติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะให้เราทำการเปิดทิ้งไว้นะฮะ โอเคเปิดไม่ใช่ปิดดิ โอเคนะฮะเปิดเปิดเปิดให้เราเปิดทิ้งไว้นะครับผมนะหรือว่าปิดก็ได้แหละเออนะฮะไม่เรื่องมากนะครับผมนะอันดับต่อไปนะครับผมนะให้เราเอา sticky piston นะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะโอเคหลังจากนั้นก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมนะแล้วเสร็จแล้วนะฮะให้เราเอา วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมนะเพื่อที่เราจะเอาสวิตช์วางนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะฮะโอเคเราลอง มา โอเคแปะไว้นะฮะสมมติว่าผมจะเปิดปุ๊บหน้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมจะปิด สัตว์ไม่ปิดอีกกูวะเอาที่วางผิด <laughs> ก็ว่า โอเคนะฮะก็เป็นการปิดเรียบร้อยเลยนะครับผมนะซึ่ง มันง่ายมากนะถ้าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะต่อไฟปุ๊บ sticky piston ตรงนี้ก็จะดันปุ๊บมันก็จะตัดวงจรตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้ส่งวงจรไป ถึง ถึงถึงไหนวะ ไม่ให้ส่งวงจรไปตรงเนี้ยเออนะฮะเพื่อตัดปุ๊บเพราะตรงนี้มันมีไฟอยู่แล้วไงเพราะว่ามันมีอะไร redstone torch ในเช้าผมนะ ซึ่งถ้าเราทำการ ถึงว่าผมออกมาแล้วใช่ไหมลอง อย่างนี้ก็ไม่ได้นะผมต้องสมมติว่าเราอยู่ห้องข้างในอยู่นะสมมติว่าเราอยู่ห้องข้างในคนข้างนอกก็จะไม่สามารถเข้ามาได้นะครับผมนะซึ่ง คือถ้าเขาอยู่ข้างในเราก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะฮะ โอเคนะครับผมน่าก็เป็นการปิดเปิดปิดเปิดประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ปิดวงจรกันเองนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนยังไงฝากกดไลค์หรือกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย